สวัสดีครับ ผมนาย PHODCHARAPHON SUKONSAKUN รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้เราจะมาทำการใช้ออสซิโลสโคปเสมือนของโปรแกรม TINA ในการการวัดรูปคลื่นสัญญาณครับ โดยวงจรของเราจะประกอบไปด้วยแหล่งจ่ายแรงดัน ที่มีข้อมูลเป็นรูปเป็น sine wave เป็นเป็นสัญญาณรูป sine wave นะครับ ที่มี pattern เป็น amplitude สิบ โวลต์ และ frequency หรือความถี่เป็น สิบ เค เฮิรตซ์ นะครับ และไปต่อที่ตัวต้านทานเป็น หนึ่งพัน โอห์ม และตัวเก็บประจุเป็น หนึ่ง ไมโครฟารัดครับ และเราได้ทำการใช้โวลต์มิเตอร์นะครับ มาต่อคร่อมในจุดที่เราต้องทำการวัดนะครับ ก็จะเป็น เอ ซี in เป็นสัญญาณ เอ ซี in นะครับ ที่เราต่อคร่อมแหล่งจ่ายแรงดัน และ วี ซี เป็นตัวเก็บประจุนะครับ ที่เราทำการตั้งชื่อและต่อคร่อมไว้ และต่อไปเราทำการใช้ออสซิโลสโคปเสมือนนะครับ ให้เราทำการไปกด ที่เมนู ที แอนด์ เอ็ม และคลิกที่ออสซิโลสโคปนะครับ ก็จะขึ้นออสซิโลสโคปขึ้นมานะครับ และเราจะทำการตั้ง time ต่อ div เป็น หนึ่ง สองร้อย microsec นะครับ ตามที่โจทย์ได้ใน lab sheet ได้กำหนดไว้ครับ และโวลต์ต่อ div เป็น หนึ่ง โวลต์ และเราได้ทำการจะทำการ กด run ของ วี ซี in นะครับปึ๊บก็จะขึ้นสัญญาณมาเป็นแบบนี้นะครับ และเราจะกด on ของ วี ซี ด้วยครับ เมื่อขึ้นเมื่อขึ้นสัญญาณของทั้งสอง อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่แสดงสัญญาณของ เอ ซี in และ วี ซี ด้วยกันนะครับ ต่อไปเราทำการอ่านค่าสัญญาณ อ่าน period และ ระดับแรงดันของแต่ละสัญญาณนะครับ ต่อไปเราจะทำที่เราขอตั้งเป็น time ต่อ div เป็น จะได้อ่านง่ายๆนะครับ ของ เอ ซี in เราจะตั้งเป็น ห้า ของ วี ซี จะตั้งเป็น หนึ่งร้อย ครับ เมื่อเราทำการ ตั้งค่าสัญญาณให้อ่านง่ายมากขึ้นนะครับ จะทำการเข้าที่ curve drawing mode นะครับ เพื่อทำการอ่านค่าสัญญาณให้ง่ายมากขึ้น เข้าไปครับปึ๊บ stop ผมจะทำการที่ เอ ซี in กันนะครับ อ่านค่าสัญญาณของ เอ ซี in นะครับ ทำการกด run แล้วก็ stop นะครับ ต่อไปเราจะมาทำการอ่านค่า period นะครับของ เอ ซี in ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็กดที่ cursor A นะครับ กด on ให้วางณตำแหน่ง ในตำแหน่งหนึ่งของรูปคลื่นนะครับ ของ cursor B ก็กด on นะครับ ปึ๊บแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งของอีกรูปคลื่นปึ๊บ และอ่านค่าอย่างไรก็จะมาสังเกตที่ ดี เอ็กซ์ นะครับ อันนี้จะเป็นค่า period ของ เอ ซี in ก็จะมี period เป็น หนึ่งร้อยสี่จุดหกเก้า microsec นะครับ และต่อไปเราจะทำการอ่านค่าระดับแรงดันนะครับของ เอ ซี in ก็ให้ตั้งเป็น peak to peak นะครับ จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของสัญญาณของรูปคลื่น อันนี้ก็จะเป็นของ เอ ซี in ก็จะมีระดับแรงดันเป็น สิบเก้าจุดเก้าแปด โวลต์ peak to peak ครับ ต่อไปเราทำการอ่านของ วี ซี นะครับ สัญญาณ วี ซี A C in off ไปก่อนนะ ของ V C ก็จะมีค่า period ที่ หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่งสี่ microsec นะครับ และมีค่า volt peak to peak ของระดับแรงดันนะครับ เป็น สามร้อยสิบสี่จุดสี่เก้า มิลลิโวลต์ peak to peak นะครับ โดยหลักๆก็มีประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นการใช้ออสซิลโลสโคปเสมือนนะครับ ในโปรแกรมจำลอง TINA ในการวัดรูปคลื่นสัญญาณต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ